สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมครับตอนนี้ลุงหรอยชวนชิมนะครับตอนนี้มาอยู่ที่บ้านช่างแก้วนะครับนี่พื้นที่บ้านช่างแก้วหมู่ที่เจ็ดตำบลคลองลาอำเภอคลองหอยโข่งจังหวัดสงขลา นะครับได้รับแจ้งข่าวจาก กำนันปรีชาอ่องแก้วครับนะกำนันตำบลคลองลา บอกว่าลุงหรอย ชิมแต่อาหารลงมาชิมเรียนเลยบางทีนะเห็นก็ว่าเรียนสามร้อยกว่าปีตอนหนึ่งโอบห้าคน อ่าก็แต่จริงประการใดนะครับเดี๋ยวเราไปแลกกันนะครับเฮ้ยไม่รู้เจ้าของสวนอย่างไรนี่เดี๋ยวกลับไปแลกก่อนนะครับไม่รู้เจ้าของสวนอย่างไร เดี๋ยวนะครับจะได้พบกันข้อเท็จจริงประการใดเดี๋ยวเราไปแลกกันเลยครับพี่น้องไปกันเลย
สวัสดีครับลุงหรอย
ครับผม
ครับแล้วลุงหรอยมาจากไหนกันนี่ครับ
พอดีดูได้ข่าวจากกำนันชาบอกว่าที่นี่มีต้นเรียนอยู่
โอ้ โอ้มีครับมีมีมี
เห็นว่าต้นเรียนสามร้อยปีจริงเหรอ
ครับมีมีมีครับมีมีมี
เฮ้ยนี่ไม่เชื่อต้องต้องมาแลเห็นนี่
ครับ
อ่าเรียนเชิญเลยเรียนเชิญ
เชิญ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 ครับลุงหรอยเชิญ
โอ้โห ได้ได้ได้เดี๋ยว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 พอดีพอดีอ่ามีคนมาฝากเห็นที่เซ่คนเรานะ
ครับ
ครับ
คือวางแผนของเพื่อนนะต้องต้องให้เพื่อนก่อนใช่ไหม
ครับ
อ่าถูก
อ่า
ครับทุกกองครับทุกกอง
ต้องครับ
ถึงแต่เราไม่โชว์ใส่ก่อนก็คิดไม่ออกไอ้ไหวให้เรามั้งไง
ครับ
ได้ได้
ถึงเรากะมันจะมีไรหมากมีน้ำแกงส้มนะครับน้ำแกงส้มตัวเนี้ย น้ำแกงส้มลุงร้อยหมากวักโกเชียงฮิต
ครับผม
ลุงให้ว่าแก่ๆร้องให้ฟังมา
ครับ
เอา นะ
ห้าครับ
นะเอามาควักเอามาควักเอามาควัก
ครับ ครับผมขอบคุณลุงหรอยครับขอบคุณมาครับขอบคุณมาครับ
นะอ่าสวัสดีครับ ดูไอ้นี่มือจะมังไง มือเชียงเรียน
โอ้
เนี่ยเสียกุ้งนี่ไม่
ครับ
ขอบคุณครับ
กล้าบังคับไม่ได้เลย
ครับครับ
ขอบคุณครับ
อ่า
ครับขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคครับ
ครับขอบคุณครับ
ถึงเดี๋ยวเลยเรียกฮิตกันนะ
ว่า
น้ำแกงส้มหนึ่งซองหนึ่งขวดเนี่ยอันหนึ่งซองเนี่ย ไอ้นี่ซุดมะขามกับซุดมะนาว
อ่า โอ้ครับครับโอ้ครับครับ
ไอ้นี่มะขามนี่มะนาว วิธีใช้นะครับเพิ่มน้ำอีกครึ่งโล
ครับ โอ
ปลาครึ่งโลเครื่องอื่นไม่ต้องใช้นะเครื่องปรุงไม่ต้องใช้
้ ครับ ครับ อ่า
เฮ้ยพ่อเดี๋ยวเขามาขายของเรา
โอ้ หลอกตะกี้
นะครับ มาแล้วพี่น้องเออ เย้ยจริงป่ะพี่ เย้ยจริงเลยเย้ยจริงแล้ว อ่า เอาเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวเล่เล่มาเล่ตัวเรียนกันก่อนนะครับ เล่ตัวเรียนกันก่อนเดี๋ยวตัวเดียวลงคอยไปตามเจ้าของสวนเจ้าของเรียน โอ้โห เย้ยจริงวันนี้นะครับวันนี้นะว่าไม่ใช่ ชิมอาหารแล้ววันนี้นะน่าจะได้ชิมเรียนกันแล้ว
บอกหันมันลื่น
คือตอนเรียนนี้แล่แท้แล่เดี๋ยวมันคือไปถามเจ้าของเรียนวะ เชื่อตรงนี้วะ
ครับ
เอาวันดีขึ้นนะครับโอเค
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับลุงน้อย
ถึงเล่ถึงมันคือมังเรียนนี้มันตัวมาอยู่นี่นั่นหรือไม่ส่วนตัวตัวนะ
โอ้ยส่วนตัวผมก็คือลูกเคยก็ครับเป็นส่วนของพ่อตาตอนนี้ก็อายุก็
อายุแต่แท้ตัวนี้
ห้าสิบกว่าปีแล้วครับผมก็เนี่ย
ห้าสิบกว่าถึงตัวมาอยู่ที่นี่กี่ปีแล้ว
มาอยู่ที่นี่มาจุดนี้ก็ดูถือว่าสามสิบกว่าปีแล้วครับ
สามสิบกว่าปี
ครับผม
ถึงเรียนนี้
เรียนนี้ก็เลยกับเบิดตั้งเด็กจำความได้ก็เรียนนี้อยู่ปานนี้แล้ว
ได้เขาเด็กไม่ได้เมียหนู
ครับ
เขาว่ายังเรียนอยู่แล้ว
ครับผม
ถึงตัวซกใจเรียนตัวนี้มาเห็นที่มาวิทย์ที่นี่
โอ้ผมตกใจเรียนตอนนี้อะไรไอ้ไม้ตามาตั้งแต่เลยเลยพอคนไหนว่ากันผมก็นี่
ฮะ สงสัยนะว่าที่มาชอบที่มาอยู่นี่เพราะเรียนตอนนี้ไหม
ก็ พอเรียนตอนนี้หมาเรียนตอนนี้แหละถึงมาพบลูกเท้าก็
จริงเหรอ แม่ ชาติสุดยอด ถึงนี่ ถึงนี่วันก่อนได้เข้าว่าเขามาวัดกันแล้ว
ครับมาวัดกันแล้ว
ห้าห้าคนโอบ
ได้ ห้าคนโอบครับ
ห้าคนโอบ
ครับ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วกา ห้าคนโอบจริง
แล้วถึงเบอร์ห้าคนเบอร์ยาวนี่
ย้อยจริง ห้าคนยาวยาวยาว
ตอนนี้ก็เป็นการพิสูจน์นะครับว่าทุเรียนสามร้อยว่าปีมันต้นมันใหญ่ขนาดไหนโดยชายคนเป็นวัดโดยนั่นกำนันชานะครับคลองลาโกเชงเจ้าของสวน เสียกุ้งนะครับนักชำนาญการปลูกเรียน นะครับปัญญาจุนจินดาเจ้าของสวนมังกร แก้วมังกรครับ ไม่ใช่มังกร บนตีนาลินครับคนนี้ครับเจ้าของตรอ อ่าคลองโค้งตั้งอยู่ที่ข้ามใหญ่โคกม่วงนะครับ อ่าฮันนี้ท่านกำนันปีชานะครับยืนยันหนังยันนอนยันเลยว่า ห้าคนโอบนี่คนนึงเกือบสองเมตรลงกิเลสแต่ว่าสักกี่เมตรได้นะครับกำนันปีชาฟันธงว่าเป็นปลือกับต้นเล่นนี้นะ เขาหลาวกันมานานยาวนานหลายชั้นคน ปลามื่นเร็วยางหน่อยๆแกมีหลักสูตรในการคิดนะครับแกมีหลักสูตรในการคำนวณ พันปลือเสียแกควันธงเลยว่าต้นทุเรียนนี้พันปลือก็ไม่น้อยกว่าสามร้อยปีครับคือสามร้อยกว่าปีแน่นอนทุเรียนที่ช่างแก้ว คือห้าคนโอมนี่นะ
ครับ
นี่เบิกผมว่าเม็ดว่านะ
อู้เม็ดว่าเม็ดว่าเม็ดว่า
เม็ดว่าเม็ดครึ่งได้อะ
เร็ว อ่ะ
เม็ดครึ่งคูณห้าอะไรห้าเม็ด
ห้าเม็ด
ห้าห้ายี่ห้าเจ็ดเม็ดครึ่ง
ห้าจีเจ็ด ดูโดยโดยประมาณ
ถึงถึงผมแลแล้ววันก่อนที่ว่าเราวัดกันนั้นเมื่อเรายืนในรูขี้ช่อ
ครับ
จริงๆมันต้องยืนที่หลัก
โอ้ถ้ายืนเตราก็มันเจ็ดคนประมาณประมาณเจ็ดคนถ้ายืนเตรา
ถ้ายืนที่หลักผมว่าเจ็ดคนน่ะ เจ็ดคนเจ็ดคนยืนที่หลัก
ครับ
นั่นแหละ ถึงที่นี่ก็ ยังลูกไหมอ่ะเรื่องนี้
ย่างย่างย่างครับเนี้ยย่างน่านั้นเลื่อนลงมาเร็วหน่วยนึง
ยังนะ จริงเหรอจริงเหรอไม่ได้ไม่ได้จริง
นั่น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 หน่วยนึง
ยัง ท่านไหนก็อยากเรียน
ไอ้เรียนนี้เรียนโบราณนั่นแหละเจอ
โบราณเลยนะ เรียนโบราณเรียนโบราณนะครับ
เรียนฐานคุณ
เฮ้ยชวนท่านคุณ
ฮะ
นะครับ แต่ของเจ้าของนี่ก็วันนี้ก็มาจิตแล้วแหละ เมียให้เลยเลยเลยยกให้พี่ทักษ์เลยนะครับพี่ทักษ์ทองสมนะครับพี่ทักษ์ทองสมเจ้าของสวน นะครับ เฮ้ยเป็นวันนี้เห็น ต้องเปลี่ยนบรรยากาศจากชิมอาหารชิมเรียนแล้ว
ครับผม
นะ
ครับครับ
เดี๋ยวตัวเดี๋ยวไปกินกันนะ
ครับผมเอาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ลุยเลย
ด่า
ตั้งก่อนตั้งก่อนนะก่อน ถึงที่นี่ดิข้างๆนี่เป็นผือมั้ง
ข้างข้างรบ
พันไหนหลับพันไหนหลับ
ไอ้นี่มันเป็นม่อนทอง
ส่งไปเลยส่งไปเลย
เป็นเป็นม่อนทองเป็นชะนีชะนีม่อนทองครับมีหลังจากนี้รบ
ส่งไปเลย เออเป็นจะนี่ เราไป โอ้มีมี
ก็มีเรียนบ้านนั้นอีกตอนนึงแต่ว่าโบราณแต่ว่าควบควบตอนนี้แหละ
เออแต่ความเยอะจังเหมือนกันนะ
นั่นแหละ
ถึงนั้นเป็นลูกได้ไหม
ควบควบกัน ลูกไม่มีแล้วมดเลื่อนครับ
ไม่ โอ้
เลื่อนเม็ดไม่กี่วันที่นี้เป็นเป็นเป็นลูกเลื่อนพึ่งเม็ดนี่
อ๋อเป็นเป็นอยู่แล้วแต่ว่านะ โอ้
พึ่งเม็ดพึ่งเม็ด
โอ้ โอ้ นี่ช่างส่งเลยหยอดที่หยอดหยอดเลยที่ตอนนี้ ส่งเลยที่ เออ ถึงนี้บันคือเห็นปลายคุณคลองปัก
โอ้พอดีอ่ะเขาขึ้นทะเบียนจดทะเบียน ของ อำเภอถึงเขาก็เลยให้ป้ายมา ทางอำเภอเขาให้
นี่พร้อมไหมพร้อมไหมที่นี่ที่ ของโกเชงพร้อมที่จะเปิดโอกาส ให้กับนักท่องเที่ยวหรือคนที่จะมาเรียนรู้พร้อมมาแจกคนไหม
พร้อมครับพร้อมพร้อมพร้อม
ยินดีเลยนะ
ยินดีครับยินดีไม่ไม่ไม่
ไม่ขัดใจเลยนะ เออนะนี่ครับเพื่อนๆครับท่านผู้ชมครับก็
ยินดี ยินดี
ยากมาแลเรียนสามร้อยว่าปีนะครับ นะครับ วันก่อนผมเอาไปพูดเล่นๆนิดนึงไม่ได้เป็นทางการ มีคนทำดาอิมไม่เชื่อ
อ๋อ
สงสัยนะว่ารุ่นกรุงศรีอยุธยานะครับผมว่าจริงนะเนี่ย
อ่ารู้เรื่องว่ารู้เรียนแล้ว
อ่านะ เลื่อนมาแล้วเรานะครับเอาละครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวปณิวะก็จริง
ครับ
อะไรนะกันมากนะเมื่อเห็นกันแล้วมาจริงเลยนะ
ครับ ครับครับเห็นเลยว่ามี
ผมยายกินแล้วว่าลูกเรียนมันเป็นบันเทิง
ครับอ่าเชิญเชิญเชิญครับ
นะ โอเคไป
ครับเชิญตรงนู้นวะครับเอาได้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 ครับได้
ไป ไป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  โอเคไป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 
ครับ
เอาตอนนี้เราในในในโกเชงลงอะไรสิเรียน กินเรียนกันบ้าง
กินเรียนลงชิกเรียนอ่ะ
เออมีมีหอกันละมีหอกันมีลังซาดก่อยเออไม่ใช่ลังซาดเลยนะ ดีดี
ลองกองครับลองกองนั้น
ลองของอันนี้ร้อยร้อยมังคุดมังคุดนะ
มังคุด
อืม เนี่ยกินเรียนสิเฮ้ตัวที่เก่งไหมเรียนผมเห็นก็ว่าคนที่นี่ที่เรียนเก่งอยู่คนนึง
ผมนั่นเลย เปล่าเพราะมันไม่ถนัดในเรื่องแค่เรียนนี่ตาเลยลูกเคยก็หลอกหลานของ
อ่านี่
ปกติกันเมียแหละเมียเมียเป็นคนเดียวว่าทำชี้ไอ้เกมเมียชี้กายเลยผม
ให้ ให้บุ๊ไอ้ไม่ไม่ชี้ใครไม่ชี้ใครเหรอเนอะ
เพราะว่าเมียชี้กาย
เอ
ไม่เคยแต่ว่า
อยา
แต่เนี่ยลองเล่นลองอันเล่
นี่นี่ให้บอกกุ้งว่าบอกกุ้งว่า
ฮะ
มาก็เลยมามาข้ามสิครับ
เอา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 ครับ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 เอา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 
มายืนที่ไปเรามา มา อะไรที่อะไรที่ เออ
เอาเอา
มาเห็นมา
อ่า
เห็นมา
นั่นแหละนั่นแหละก็มือจะมังมือจะมัง
เห็นตากัน เห็นตากันคนละเดียวเลยคนละเดียวเลย
มือจะมัง คนละแบบคนละแบบ
ไอ้ยะ แม่เอ้ย
ลองเล่ยุ่มลองเล่ยุ่ม
อะตัวพี่น้องเอ้ย
ลองเล่
หัวเจ้าเจ้า น้ำลายเลยเลยเราปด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 
อืม ลองเล่ลองเล่
อืม อ่า
อืม
ชิกกันเลยชิกกันเลย
ลองเล่ลองเล่เอาเลย
ชิกชิกตั้งทีกันเลยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเดียวเดี๋ยวแป๊บเดียวแป๊บเดียวอย่าแคบ
เอาเลยครับเอาเลย โอ้ โอ้จิกอ่ะเอา
เออ เดี๋ยวต้องกินกันสามคนแหละผมไม่กินคนเดียว
ไอ้ ไอ้ยะ
ผมไม่ไปไหนต้องกินคนเดียวผมไม่กิน
อ่าได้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 
คนรักตายคนเดียวไม่ใช่เรื่องมัน
โอ้โอ้เตนิปลดท่านผิดกับเตนิปลดท่านผิดไม่มีท่านผิด
ใช่
มีท่านแกมีจับผลไม่มี
ไม่ไม่ไม่จะบ่นจะบ่นที่เดียวไม่มีเอา
ไม่มี
อ่า
อ่าเอาเอาเอา
เอาเลยครับ ตอนนี้เขาชีกเรียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ที่เราก็ต้องมากินเรียนกันนะ
กับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไทยอีกคนก่อนไทยอีกคนก่อนมีอีกคนหนึ่ง
ฮะ มาได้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 
มีอีกคนหนึ่งเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่านวรวิทย์ปึ้งตึงมา
ชีกแล้วทำได้เลยอ่ะแล้วกูชิง
จิกเหล็ก ครับจิกเหล็กกันลงมือ
คนอยากก่อนนะคนอยากก่อนนะ
ลงมือลงร้อยลงมือครับเอาเลยครับเอาเลยเอาเลย
เอาช่วยช่วยกินนะช่วยกินมั้ง
เอาเอาเลยเอา
ช่วยกินมั้ง
เอาตื้อตื้อตื้อเอา
ช่วยกินมั้ง
ตื้อตื้อตื้อช่วยกิน
เอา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 
จังหวะปะเนี่ยเดี๋ยวมันจุ่มคนมา
อืม
เอา เอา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 
ปณิวะ เฮ้
เออตื้อ ตื้อตื้อกิน
ปณิวะดิเอาเทือผมกินวะ
อ่าได้ลุงได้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 ครับเอาเลยครับ
ได้นะ เนี่ย
กินเลยครับ
ไอ้ยา เรียน สามร้อยปีพี่น้องเออ
ลองจิ้ม ลองลองลองจิ้มลองจิ้ม อืม อืม รู้สึกว่ามันฟินไหมลุง
เลือดแต่กวิน อ่ะ ร้อยว่าที่มหาลาวชิมเรียน
อืมนั่น
ลุงร้อยชวนมาชิมเรียนช่างแก้วนะครับถ้าพูดถึงเรียนต้องที่ช่างแก้วเท่านั้นครับ จังหวัดสงขลานี่ช่างแก้วเท่านั้นแต่ก่อนระวังนี่มันแพร่ไปทั่วหมด แต่ว่าต้นฉบับมันยังอยู่ที่นี่
ครับผม
อืม
ครับผม
อืม
อืมอืมนะ จัดกรดจบจบมุกพี่น้องเอ้ย
ชาวบ้านทำลายเลย
<laughs> เละเลย
ชาวบ้านทำลายเลยเป็นเกียรติอ่ะ
เอาเลยครับเอาเลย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 ไม่ปลือครับ
เป็นเกียรติอ่ะ ยากกับต้นไปก่อนนะ
ฮะ
ตรงจักหน่วยเลย
ไม่ปลือครับ
จักหน่วยเลย
ไม่ไม่พอแล้ว
โป้เลย <laughs> ลุงร้อยกับโป้แล้ว ตัวก็น้อย ตัวก็ผู้นึงอย่างไม่เม็ดตีครับ แต่ลุงร้อยว่าพ่อแล้ว แต่ว่าแต่ว่าป้าก็เลยว่าพ่อแล้ว
ข้างรุ่มเลย
<laughs>
ร้อยหยุดไม่ได้
ไม่ใช่บาโยไม่ใช่บาโย อืมนี่นี่ นี่อืม
เอาไปทำมาเลย
อืม
ทำ
อืม
ฮึม ฮึม ฮึม
ไปไหนบอกล่ะ
เอาเลยครับเอาเลย เลย เลย ปันปื้อปันปื้ออีให้ผมตังหรือว่าอีกินเลย เออเออปันปื้อเออตังหรือเออไม่ตัง
ตักตักตัก
อ๋อตังได้ได้กับ
นั่นก็กินอะไรก่อน
ฮะ
ตัวต้องกินอะไรก่อน
ไอ้ยะให้ผมกินลาว
อืม รักยุ่ม
จากยุ่มหน้ากันนั่นจากยุ่มพี่น้องจากยุ่ม
มันรักยุ่มก่อน อืม เฮ้ปากดูลาบผมเหลี่ยมไหมป้า
อืม
นะ ก็ตรวจกันเลยก็จะเรียบร้อยเรามันจะคุณเรียบร้อยที่เหรอ จะเรียบร้อยเกรงสร้างภาพไปหรอ
ครับผม อืมอืมใช่
อืม เอาทุกคนครับ
อืม
ลุงร้อยฟันธงเลยครับว่า
แม่
ชวนมาชิมเรียนช่างแก้วไม่ผิดหวังเลย
ร้อย
ร้อยจริงๆครับร้อยส้มชื่อร้อยแน่นอนนะครับอย่าลืมนะครับ ไม่ว่าเรียนพันไหนนะครับไม่ว่าเรียนพันไหน ที่ช่างแก้วนะครับที่ดินมันโตกับเรียน
ครับผม
หมู่ที่เจ็ดตำบลคลองลาอำเภอคลองโค้งจังหวัดสงขลานะครับ ข้ามาจังหวัดสงขลาอย่าลืมไปห้าบ้านช่างแก้วมาซื้อเรียนกินกันนะ โดยเฉพาะที่สวนเรียนของกูชิง นะครับเรียนสามร้อยปีตรงนี้ก็มีหลายพัน
ครับผม
รวมๆอยู่ข้างนะครับก็อย่าลืมครับทุกท่าน กินแล้วนะครับก็ อยากกินเปล่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะเพื่อช่วยกันสร้างความโด่งดังให้คนสงขลาบ้านเรานะครับกับเพจ อ่าลุงร้อยชวนชิมทุกช่องทาง นะครับทุกช่องทางเลยครับลุงร้อยชวนชิมห้าปบเม็ดทุกแพลตฟอร์มเลย